อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ อี พี นี้ก็ตามสัญญานะครับนะมาฟังเสียงนะครับเจ้า Gmax J powerX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันหน่อยนะครับว่าเสียงของมันจะดุดันนะครับจะดุดันเหมือนตัวตัวรุ่นเก่าหรือเปล่านะครับ นี่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนช่องนี้มาใหม่นะครับดูว่าดูหรูเลยครับและสีรอบนี้นี่เงาจริงๆนะครับเงาแบบเงาแวบๆเลยเนี่ยครับดูดิ นะครับเขาเรียกสีแดงแก้วนะครับ มาพร้อมทีบาร์นะครับตัวนี้ก็เป็นสีแดงสดเลยนะครับทั้งตัวเลยนะครับรับรองว่าเอาไปวางคู่กับพวกรอกตัว สองสาม หมื่นเนี่ย นะครับสีไม่อายเขาแน่นอนนะครับหายห่วงเรื่องเบรกนี่อยู่ครับใครตกปลาบึกนี่น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Gmax เบรกเขาเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องคุยเยอะนะครับเสียงนี่รับรอง ลั่นๆครับ ตัว สองสาม หมื่นนี่มีเขินนะครับเจอเสียงตัวนี้เข้าไปนะครับอ้าวมาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่า นี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นะมันก็เหมือนรถนะครับตัวนี้ใส่ท่อแต่งให้แล้วนะครับเสียงลั่นๆฉะนั้นคุณใช้อย่างเดียวพอนะครับ นะทำยังไงก็ได้ครับให้ปลากินนะทำยังไงก็ได้ให้ปลากินพอนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับหน้าที่คือเอาไปตกนะครับทำยังไงก็ได้ให้ปลามันกินเบ็ดเรานะครับให้มันลากให้เสียงมันลั่นๆนะครับ นะ โอเค มา มาอีกสีหนึ่งนะครับกับสีฟ้านะครับนี่สีนี้ก็สวยนะครับก็เป็นฟ้าแก้วนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับทั้งตัวเลยนะครับ ตัดสีเงินนะครับเล็กๆนะดูดูมีระดับนะครับดูหรูขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่มาพร้อมกับโลโก้ J powerX นะครับเงาแวบสีรุ่นสีตัวใหม่นี่เงาจริงๆนะครับตั้งแต่ผมจับมาสีตัวเก่าๆนี่มันจะออกด้านๆขุ่นๆหน่อยนะครับสีตัวใหม่นี่เงาแวบเลยนะครับ นะอ้าวมาไหนลองฟังเสียงสีฟ้ากันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงโหดไหม นี่ครับเป็นไงลั่นพอนะครับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เอาไปวางไหนก็ไม่เขินใครนะครับเวลาเดี๋ยวนี้มันเริ่มจะกลายเป็นแบบสังคม ตกปลาเริ่มจะแนวแบบเป็นแฟชั่นแล้วนะครับบางทีเราถือไปเนี่ย มันตกปลาได้อยู่แล้วแหละครับแต่ว่าถือไปก็อยากให้วางแล้วดูดีด้วยนะครับดูเท่ด้วยนะเหมือนเราแต่งรถนะครับเราก็อยากให้คนเขาเห็นเฮ้ยรถเรามันเท่รถเราแบบท่อมันลั่นนะครับอารมณ์เดียวกันครับตัวนี้ นะรับรองวางเนี่ยลั่นๆครับลั่นบ่อแน่นอนทำอะไรก็ได้ครับให้ปลามันกินครับง่ายๆครับ เนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะครับไปหาสูตรอะไรมาก็ได้ครับให้ปลามันกิน นะคุณก็หล่อลั่นๆในบ่อเลยครับตัวนี้นะกับ Gmax J powerX นะครับโอ้ผมลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ใครใส่หูฟังนะครับให้ถอดหูฟังออกนะครับไม่งั้นอาจจะหูแตกได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นะโอเค ก็ตามสัญญานะครับมารีวิวเสียง J powerX ตัวใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ฟังนะครับ รีบนะครับผมมีเหลืออีกแค่สีละสามตัวนะครับสีละสามตัวนะครับหมดอีกทีประมาณเดือนเจ็ดนะครับกว่าจะมาอ่าลูกค้ามือใหม่นะครับที่อยากจะมาใช้รอกแนวนี้นะครับถามว่ามันตีง่ายไหมเอ้ยถามว่ามันตียากไหมนะครับผมบอกได้เลยว่ามันไม่ยากนะครับ เพราะว่าหน้ามันแคบนะครับเวลานิ้วเราประจำการอยู่มันก็จะอยู่แค่นี้เองนะครับหน้าที่ของเราก็คือแค่ชะลอสายนะครับไม่ใช่หยุดสายนะครับหน้าที่ของเราคือชะลอสายถ้ามันเร็วเกินให้ชะลอนะครับ พอเหยื่อตกน้ำแล้วให้กดหยุดนะครับ นะแค่นี้สายมันก็จะไม่ฟู่นะครับเพราะว่าเวลาเราเคลี้ยงเหยื่อครับเราจะรู้อยู่แล้วแหละความเร็วที่มันวิ่งอยู่ใต้นิ้วเรานะครับความเร็วของสปูลที่มันวิ่งอยู่ใต้นิ้วเรานะครับ นะถ้ามันเร็วเกินเอ็นมันจะพองขึ้นมานะครับเราจะมีความรู้สึกว่าเอ็นอ่ะมันเร็วเกินนะครับให้เราชะลอชะลอนะครับไม่ใช่หยุดนะครับแต่พอเหยื่อตกน้ำตุ๋ม กดหยุดนะครับกดหยุดเลยหยุดเสร็จปุ๊บให้ยกนิ้วขึ้นนิดเดียวนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราตีแนวหน้าดินนะครับหรือว่าตีพวกทุ่นใส่ตะกั่วที่เราวางลายสัก สองเมตรนะครับมันก็ต้องให้ให้ให้เหยื่อมันทิ้งตัวลงไปนะครับ นะก็ลองกะดูครับเรื่องตีผมว่ามันง่ายนะครับแต่อาจจะต้องใช้ความเคยชินหน่อยจะไปบอกว่าเฮ้ยตีไม่ฟู่เลยเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็ตีฟู่เหมือนกันนะครับนะถ้าไม่ได้จับนานๆไปตีก็ สามสี่ ไม้แรกก็ฟู่บ้างนะครับมันเป็นเรื่องปกติ นะครับสำหรับคนตกปลานะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยผมตีไม่เคยฟู่เลยอันนี้น่าจะต้องคิดอีกทีนะครับไม่น่าจะเป็นไปได้นะโอเคใครที่มองหารอกนะครับตกปลาบึกตกปลาทะเลนะครับแข็งๆนะครับสีสดๆเสียงลั่นๆสักตัวนะครับงบไม่เกินหมื่นนะครับ ก็ลองดูตัวนี้นะครับผมว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกนะครับแต่มันคือเบอร์หนึ่งนะครับมันไม่ใช่ตัวเลือกนะครับ นะ บางคนโอ้ยดูเป็นตัวเลือกอันนี้ไม่ใช่ตัวเลือกนะครับถ้าใครช้านี่คือหมดนะครับตัวนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ นะอ้าวมาสองสีนะครับเลือกให้เข้ากันนะครับถ้าใครคิดว่า ตรุษจีนแล้วนะครับต้องเอาสีแดงนะครับจัดสีแดงไปเลยนะครับส่วนใครที่สีแดงมีแล้วนะครับรอบที่แล้วก็มาจัดสีฟ้าไปนะครับ ใครที่ได้อั่งเปามานะครับก็เอามาแลกสองตัวนี้ได้นะครับนะก็เอาอั่งเปามาทั้งหมด เจ็ดพัน บาทนะครับเอามาแลกได้เลยนะครับนะคุณก็ได้รอกไปเลยนะครับแลกกับอั่งเปาโอเค งั้นลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ